สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นไงบ้างได้มาทำในสิ่งที่ชอบอีกแล้ว
โอ้ยสนุกครับเป็นเกียรติมากเพราะว่าได้ แบบได้มาเตะบอลด้วยแล้วก็ได้แบบมาร่วมกับ อีเวนต์แบบแบรนด์ที่อันนี้ก็ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แถมแบบมีนักฟุตบอลที่แบบในดวงใจเลยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติครับรู้สึกชอบมาก
อย่างวันนี้นานี้ได้ทำกิจกรรมอะไรกับเคลียร์บ้างคะ
วันนี้อันนี้ก็ได้มาลอง ชิปลูกบอลแล้วก็เลี้ยงบอลแล้วก็ได้มีโอกาสแข่งกับพี่กวินที่เขาเป็นทีมชาติด้วยครับ ก็เก่งพี่เขาก็แบบโอ้เอาจริงอ่ะ
เออ
ไม่อ่อนให้เลย ครับพี่
ซอมบี้
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะเจอตัวจริงที่เขามา
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับถ้าจะแบบตื่นเต้นมากถ้าแบบเราได้มีโอกาสได้เจอแบบคุณเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ วินิซิอุสครับ
อืมก็คือเรานี่คือชอบบอลอยู่แล้ว
ใช่ จริงๆอันนี้ก็ติดตามแบบบอล การแข่งขันบอลแบบเป็นระยะระยะไม่ได้แบบว่าดูแบบทุกแมตช์อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่
แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปดูริมสนาม
มีโอกาสก็อยากไปดูนะครับก็ถ้าทาง Clear Men
<laughs> เอาเลยลูก
ให้โอกาสอันนี้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาต ขอไปดูติดไปดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปสระผมบ่อยๆครับ
เอออันนั้นวันนี้มีกิจกรรมอะไรให้แฟนๆได้สนุกกันบ้างคะ
วันนี้ก็มีกิจกรรมให้แฟนๆได้ดูหน่อยนี้อย่างที่เห็นนะครับใช่ๆได้เห็นแบบรอบๆอะไรเงี้ยได้มีโอกาสเจอแฟนๆอะไรเงี้ยครับใช่ก็ไม่สามารถสระผมโชว์ได้นะครับแต่ว่ามาเล่นบอลโชว์ได้ครับผม
แฟนๆก็มาเที่ยวชมงานได้
ใช่แฟนๆก็มาเที่ยวชมงานได้ในอีกงานในอนาคตข้างหน้าก็จะกี่งานก็สามารถมาหาหนันนี้ได้นะครับหนันนี้ก็จะทำกิจกรรมเท่าที่ใน scope งานทำได้เลยนะครับหนันนี้ทำที่หนันนี้เท่าที่ทำได้
เออ
ลิ้นพันครับ
เออ เป็นไงคะเมื่อวานได้เตะบอลด้วยอย่างที่เล่าไป
อุ้ยเมื่อวานก็ไปเตะบอลก็สนุกครับรู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ เก่งขึ้นบ้างนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่
ฝีเท้าเราก็ไม่ธรรมดา
ฝีเท้าเราก็ไม่ธรรมดา ก็มั่นใจได้นิดนึงแต่ก็เมื่อกี้โชว์ไปก็คือไม่เข้าเลย
เออ เราเอาลีลาไว้ก่อนลูก
<laughs> ครับเอาลีลาในลีลาครับ
เนี่ยคะเมื่อวานแมตช์กระชับมิตรเหรอคะ
เมื่อวานเรียกว่าเป็นแมตช์ ออกกำลังกายแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นคนรวมพลคนออกกำลังกายที่กลัวการบาดเจ็บครับเราก็จะเล่นกันแบบ safe safe อะไรอย่างเงี้ยครับก็มาออกกำลังกายสนุกสนานก็มีเพื่อนๆพี่น้องทีมเอ็มนะครับแล้วก็มีเพื่อนผมก็สกายไปด้วยแล้วก็มี คุณเปรมหรือว่าพี่ปาแปงหรือพี่โตอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มีพี่ๆแบบเพื่อนเพื่อนหลากหลายแบบหลากหลายกลุ่มเลยที่ก็เข้าแบบมาตั้งทีมแข่งกันก็สนุกมากครับก็ไว้มีโอกาสอันนี้ก็จะไปเตะอีกเรื่อยๆครับ
ก็รู้ค่ะยิงไปกี่ลูกเมื่อวาน
อะไรนะครับ
ยิงไปกี่ลูก
เมื่อวานเป็น assist ครับเมื่อวานเราเป็นสายส่งสาย support เพื่อนครับใช่
อย่างสกายนี่คือไปเตะกับทีมของเราครั้งแรกเลยป่ะคะ
ครั้งแรกครับครั้งแรกก็ถือว่าเขาก็ทำได้ดีนะครับเขาก็ enjoy ผมมาถามว่าเขาโอเคไหมสนุกไหมเขาก็สนุกเขา happy ผมก็แบบโอเคอะไร
เสื้อที่เขาใส่ไปเตะบอลก็สวยอยู่นะ
ใช่ก็ถือว่าโดนใจก็ถือว่าเฮ้ย โอ้โหไม่เสียแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ครับ
ก็คือเขาตั้งใจะใส่ให้เราดูเป็นไงบ้าง
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจไหมแต่ว่าก็แบบขอบคุณที่ใส่มาอย่างน้อยก็แบบไม่ได้เก็บไว้เฉยๆอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณใส่มาแล้วใส่แล้วดูเท่ด้วยใส่แล้วดูขึ้นด้วยใช่ครับ
มันก็ดูเป็นตัวโปรดของเขาอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าเขาใส่สองรอบแล้วนะที่เราเห็น
ไม่รู้ว่าเป็นตัวโปรดไหมแต่ขอเก็บไว้แล้วก็ใช้งานบ่อยๆแล้วกัน
เอออ่ะส่วนเสื้อเราก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ก็น่ารักสีชมพูอยู่เหมือนกัน
เอ้ยออกจะแบดพี่เอาจะมาน่ารักโหออกจะแบบ
เออ เออบันแบดสีชมพูมันแบด
ใส่แล้วมันรู้สึกมีพลังอ่ะรู้สึกแบบวันนี้ฉันคล่องอะไรอย่างเงี้ย
เออใส่แล้วบอกมั่นใจเลย
รู้สึกเป็นตัวจี๊ดเลยครับโอ้
เออจีสุดในสนามแล้ว
ใช่ครับ
เออ
อันนี้คือเราชวนเขาไปเหรอคะ
สกายใช่ไหมครับใช่ครับตอนนี้ก็ชวนสกายไปเพราะว่าสกายก็แบบเคยมีบ่นๆมาว่าอยากไปเตะบอลคราวนี้เราก็เลยแบบเอ้ยไหนๆแบบอาทิตย์นี้แบบคุยกับเปรมว่าจะเตะบอลก็เลยแบบขอเปรมแบบเปรมแบบขอชวนสกายไปเตะบอลด้วยได้ไหมเปรมเขาบอกได้ดิได้ดิอะไรเงี้ยลองมาเตะด้วยกันดูนะครับก็เลยแบบได้มาเตะร่วมกัน
อืม
นัดต่อ
จารย์นานี้ว่าฝีมือสกายเป็นยังไงบ้างคะ
ก
ฝีเท้าฝีเท้า
็ ให้อยู่ในระดับเกณฑ์ผ่านแล้วกันครับใช่
อ่า
<laughs> โอ้ขอโทษขอโทษไม่ใช่ไม่ใช่ก็ถือว่าเล่นด้วยกันพอๆกันนี่แหละครับใช่แต่เมื่อวานคุณสกายเขาไม่ได้เตะบอลนานแล้วก็รองเท้าที่เขาไปเตะเปิดอย่างนี้ <laughs> ก็ได้หารองเท้าให้เขาใส่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่แต่เขา enjoy ครับสนุกก็โอเคครับ
เออเป็นไงกับการเห็นบอกเพื่อนเรามาจอยในกิจกรรมของเรา
ใช่ครับเราพอเราก็เป็นห่วงกลัวเขามาแล้วเขาไม่หนุกอะไรครับแบบเราก็แคร์แบบแคร์ทุกคนที่มาอะไรครับถ้าทุกคนมาแล้วไม่หนุกมันก็จะแบบบรรยากาศก็จะอึมครึมครับก็พอทุกคน enjoy มันก็เลยแบบทุกอย่างมันเลยสนุกไปด้วยใช่
แมตช์ต่อไปก็คือมาแน่
เออนัดต่อไปเมื่อไหร่
แมตช์ต่อไปถ้า แบบนี้กับสกายว่างหรือใครว่างก็จะไปแต่ถ้าใครไม่ว่างก็จะหาแมตช์ไปเรื่อย
เอาไปก็รอติดตามกันให้ดี
ๆมันคือการออกกำลังกายมันไม่ต้องรอติดตามครับ
ๆนะ เออ ไม่แบบเอารอดูไอจีไงเผื่อจะมีอะไรน่ารักน่ารัก
อ๋อใช่ใช่ครับก็เดี๋ยวก็จะเผื่อมีรูปมาลงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่ออนาคตเราได้ จัดทีมไปแข่ง
อ่าจริงจัง
ไม่จริงจัง
<laughs>
อ่ะพูดถึงทริปที่แลนด์หน่อยสิคะ
อ๋อทริปดิสนีย์แลนด์เหรอครับ ก็เป็นทริปที่เป็นระยะสั้นแล้วกันครับแต่ก็สนุกดีครับก็อันนี้ได้เล่นไปแค่2เครื่องเพราะว่าอันนี้ท้องเสียด้วยแต่สกายซัดหมดเลยแล้วก็บางเครื่องอันนี้เล่นไม่ไหวเพราะว่าความเร็วมันโหดเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบขอเลือกอะไรที่มัน
อืม
จิตใจเรารับได้เอออะไรเงี้ยครับ
อย่างเช่นอะไรที่จะเราได้
อย่างเช่น นั่งดูที่มันเป็น 4D อะครับแล้วเราก็โอ้โหว้าวอะไรเงี้ยกับรถไฟเหาะที่แบบพอประมาณอะไรครับที่แบบไม่ได้แบบฟิวอะไรเงี้ยครับใช่
เราอยู่ในแบบประมาณนี้
เราอยู่ในสิ่งที่เราไหว
อ่า
สายไอติมสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ มันเป็นเรื่องบังเอิญมากพี่ อันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่านันนี่สกายอ่ะลงเครื่องเล่นมาใช่ไหมครับ แล้วก็แบบบ่นว่าแบบโหมันร้อนมากเลยอยากกินอะไรสดชื่นหวานๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คราวเนี้ยพี่เขาไปซื้อไอติมพอดีนันนี่ก็สกายแบบเอ้ยพี่ครับฝากซื้อไอติมด้วยได้ไหมครับเขาก็ซื้อมาให้แล้วประเด็นคือซื้อมาสีเสื้อมันเหมือนแบบสิ่งที่ใส่มาเลยก็แบบเฮ้ยมันเวอร์แล้วคราวเนี้ยพี่ส้มอ่ะพี่ส้มจะชอบบอกว่าสกายนันนี่ชอบนัดกันแต่งตัวมาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าโหพี่ผมไม่เคยนัดกันมาเลย
อ่า
แล้วเวลานัดกันทีไรแต่งตัวไม่เคยเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยครับ ก็จะเถียงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ยแล้วรู้สึกเฮ้ยโคตร match เลยอะแล้วก็เทก็เลยแบบไหนๆมัน match แล้วก็เลยถ่ายรูปเล่นด้วยกันหน่อยอะไรเงี้ยครับ ใช่ แค่นี้เอง
ก็เหมือนถ่าย photobook อยู่นะภาพแบบน่ารักสวยดีใช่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 
จริงเหรอครับ บ้าเพราะผมรู้สึกผมพูดเยอะมากเลยอะครับ
เออ ว่าอย่างนี้จะมีแบบภาพปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ดูเก็บตกอีกไหม
ดิสนีย์แลนด์เหรอครับ น่าจะหมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอ
ใช่ปล่อยมาหมด ผมลงไป19รูปอะครับ
เออ
น่าจะหมดแล้วครับ
อีกอันนึง
แต่ว่า ก็เดี๋ยวก็จะไป fan meet แต่ละที่เราจะพยายามถ่ายรูปแต่ละที่มาลงแล้วกัน ใช่
อ่ะอย่างถึงเมื่อกี้มีเครื่องหัวด้วย
เออเครื่องหัว
ดีใจไหมมีเพื่อนใส่เครื่องหัวเป็น
โอ้ดีใจครับ รู้สึกว่าเราก็ เรียกว่าเราก็ขอบังคับเขาใส่ได้เลย แต่เขาก็ยินดีใส่เลยครับ แล้วก็ในนี้ก็ขอให้พี่บอดี้การ์ดใส่ด้วยอะไรเงี้ย ใช่
ค่ะ
ขาด้วย
อะไรครับ
พี่ถามมาไหมคะ
พี่ถาก็ขออนุญาตด้วยครับ ไหนๆก็มาแล้วโห เดี๋ยวมาไม่ถึงครับ ใช่ ก็รู้สึกว่าเป็นแก๊งเป็นทีมเดียวกันอะไรเงี้ย เราก็จะแบบรู้สึกว่าเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง bad bad เดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ใช่เท่ๆ
Bad ขอท่าแบบ bad bad ให้ดูหน่อยคะตอนเดินเป็นไงบ้าง
ผมก็เดินนำเลย ผมก็แบบนี่คือทีมของฉันอะไรเงี้ย วันนี้ฉันจะตะลุยเล่นให้หมดเลยอะไรเงี้ย ใช่ครับ
เล่นไงเล่นสองอัน
เล่น2อันครับ <laughs> ที่เหลือให้เขาเล่นกันเลย
บอกเขานานไหมกว่าเขาจะยอมใส่เครื่องหัว
โอ้ยไม่นานครับ สกายเขาก็พร้อมใส่กับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย สกายเขาก็ใส่เขาก็โอเค แค่อาจจะแบบบ่นว่าแบบอุ๊ยมันแน่นๆอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเขาใส่ไปเขาก็ชินครับ
อีกอันนึง moment เหยียบเท้าพี่ถา
อันนั้นก็
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
อันนี้อาจจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะครับ อันนั้นก็ต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับพี่ถา ก็พี่ถาก็อาจจะมีระหว่างเสร็จตรงนั้นก็อาจจะมีนิ่งๆไปนิดนึงไม่ค่อยคุยด้วย แล้วอาจจะเหมือนแกอาจจะประมวลอะไรบางอย่างแล้วค่อยมาคุยด้วยครับ
เอาพูดถึงที่ไปฮ่องกงว่าเป็นไง fan meet
ฮ่องกง fan meet โอเคเลยครับ แฟนๆฮ่องกงให้การต้อนรับแบบสกายอันนี้แบบที่อบอุ่นเลย เพราะว่าเป็นการไปทัวร์แบบเอเชียครั้งแรกของสกายกับนันนี้ด้วย แล้วแบบเขาก็ให้การต้อนรับที่ดีแล้วแบบเราก็ตื่นเต้นเพราะว่าได้มาร้องเพลงที่ต่างประเทศครั้งแรกครับ ใช่
แฟนๆ happy นะเล่นเกมได้ดงได้แดง
อ๋อ ก็เป็นทางที่เขาเตรียมมา พวกเราก็ แต่พวกผมก็จะไปฝึกมาแล้วว่ามันถอดยังไง ใช่ซึ่งมันยากนะครับ
เออได้ยัง ได้ยังคะได้
ยังครับ แต่ว่าดูคลิปวิดีโอมาแล้ว
เออ
ใช่ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปของกัมพูชา แฟนๆกัมพูชาก็ให้การต้อนรับที่แบบ อลังการมาก ยิ่งใหญ่มากเนี่ย ก็ขอบคุณมากๆครับ
จากนี้มี ไหนไหมคะ
หลังจากนี้จะมีไป
ต่อจาก
fan meeting
หลังจากนี้ก็เหมือนที่ประกาศไปจะมีที่
ไต้หวันไต้หวัน
ไทเปครับใช่ครับนั่นแหละครับก็เดี๋ยวรอติดตามครับว่านานิกับสกายจะไปที่ไหนกันอีกในหลายๆที่ก็ฝากติดตามด้วยครับ
การได้เจอแฟนๆมัน fulfill เรายังไงบ้าง
โอ้ย fulfill มากครับจากที่เราตื่นเต้นไงครับสมมติว่า คือนานิจะเป็นคนที่ชอบ save energy ก่อนจะแบบไม่ค่อยได้พูดเยอะแต่พอขึ้นเวทีปุ๊บเราก็แบบเจอแฟนๆที่แบบ ขนาดเขาเป็นคนต่างชาติแล้วเขาก็แบบเหมือนเตรียมฝึกร้องอ่ะฝึกร้องมาอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเต็มที่กับเขาถึงแม้ว่าเขาจะร้องแบบได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เขาดูเหมือนเขาพร้อมลุยกับเราอะไรเงี้ยใช่
เขาพร้อมจะสื่อสารกับเรา
ใช่ใช่
มี react ไหนที่มันประทับใจไหมเวลาที่เรามองมา
react ที่ประทับใจคืออันนี้ร้องเพลงแล้วอันนี้ยื่นไปปุ๊บแล้วเขาก็ มันก็เอาใหม่ฮึบแล้วเขาก็ สงสัยไม่ทันเลยเดี๋ยวมันต้องไปฝึกตัวเองมาใหม่ใช่ครับคืออยากร้องกับแฟนๆอย่างนี้ก็ร้องแล้วแล้วแบบกะคิดมาแล้วว่า
อ่า
จะเล่นท่อนนี้แหละปึ๊บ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 อะไรเงี้ยฮะปึ๊บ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 ฮะแล้วก็
เออ ว่าหลังจากนี้ต้องให้เขาทำกันบ้านก่อนต้องบอก
ใช่ใช่เดี๋ยวอันนี้อยากให้เขามีอะไรนะครับอันนี้เห็นแต่ละวงเขามีกันแล้วแบบหุ้ยเท่อะรู้สึกว่ามันเท่อะเราต้องมีบ้างละ
อ่า
มีแฟนชา
แฟนชาร์จใช่ไหมครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละครับอยากลองมีบ้าง
ลองไปแต่งมา
เดี๋ยวลองไปแต่งมาครับผมเดี๋ยวไปหาจังหวะก่อนซึ่งเพลงของอันนี้สกายมันค่อนข้างยาก
อ่า
ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวรออนาคตเพลง
เอออ่ามาแน่มาแน่
<laughs> ครับผม
ลงมาแน่
อะไรนะครับ
spoil ไปเนี่ยว่าจะมี
เอ้ยไม่ได้ spoil เลย
แล้วจริงอ่ะ
พูดไว้ก่อนเผื่อมี
เออ
ผมพูดเยอะครับวันนี้ฝนจะตกแล้วอ่ะดูเลย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งกำลังถ่ายมูเตเลิฟแล้ว
โอ้ยเปิดกล้องแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
แต่เขาบอกว่าห้ามบอกแต่ผมไม่รู้ว่าบอกได้ไหมแต่ว่าเปิดกล้องไปแล้วครับ
อ่า
แต่เราจะไม่บอกว่าเราถ่ายเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างครับก็เปิดอันนี้ก็เปิดมาได้1คิวแล้วครับแล้วก็ ใช้ระยะเวลาถ่ายให้เร็วที่สุดแล้วกันเพราะว่าก็จะรีบ on ครับก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ชอบมากๆอยากให้ทุกคนติดตามเพราะเป็น character ที่แบบ แค่เห็น look ภายนอกอะที่แบบเดินออกมาคุณก็จะแบบเฮ้ยละอะไรเงี้ยครับใช่ใช่รอติดตามครับรอติดตามฝากติดตามของโปรเจกต์มูเตเลิฟของ part อื่นๆด้วยนะครับมี part แบบเพื่อนๆอีกเยอะเลยแล้วก็มี part ของคุณสกายอีกมี part แล้วก็โปรเจกต์อูนะครับไงก็อยู่ในช่วง develop ครับยังไงฝากติดตามด้วยครับ
โอเคงั้นอ่ะฝากแฟนๆติดตามผลงานนานี้แล้วก็ที่ต่างๆ
ได้ครับก็ยังไงช่วงนี้ก็ฝากแฟนๆนะครับติดตามผลงานอันนี้นะครับฝากติดตามผลงานสกายฝากติดตามผลงานเพื่อนๆทุกคนเลยก็ได้ครับแล้วก็ฝากติดตามในอีเวนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือโปรเจกต์งานต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ขอบคุณที่ให้การ support อันนี้มากๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับขอบคุณครับ
มีเพลงด้วยมีเพลงด้วยฝากเพลงด้วยฝากเพลง
เพลงนะครับก็มีไม่ทิ้งกันนะครับไม่ทิ้งกันกับแค่เรียกหานะครับที่เหลือก็เดี๋ยวร้องเพลงของเพื่อนๆในค่ายไปก่อนครับก็ไปตามดูตามอีเวนต์ได้นะครับยังไงก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ฝาก Clear Men ด้วยนะครับ ฝากไปก่อนครับเผื่อเขาจ้างอีกครับ
อ่ะ bye bye ไลฟ์หน่
อยากจะไปดูบอล
<laughs> บ๊ายบายครับ
อย bye bye ไลฟ์หน่อยค่ะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ อันนี้ขอกล้องนี้ครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม นานี้ขอกล้องที่หนึ่ง นานี้ขอซ้ายให้ข้างบนครับ
กล้องบน ได้
มาขอมือถือพี่หน่อย
นะครับ
เออไหนดู bad bad ยังไงคะ bad bad เออ โอเค
อ่ะขอวิดีโอขอวิดีโอหนึ่งสองสามไป นั่นนี่ค่ะอ่ะ bad bad เลยโอ้โห bad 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 ที่สุด bad ที่สุดตาเลย เออ
นี่หลงผมกันหมดเลยเนี่ย โดนคาถาผมหลงกันหมดเลย
ภาพนิ่งคาถาอะไรคาถาอะไรคาถาอะไรคะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวไม่ขลัง
เออพี่ขอกล้องนี้หน่อยลูก
ขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ ภาพนี้นะคะ
โอเคครับ
อันนี้ขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะนานี้ลูกซ้ายมืออีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวขอกล้องนี้หน่อยนะคะ อ่ะนานี้ครับซ้ายมืออีกทีนึง
ได้ครับ
อ่ะเสร็จแล้วต่อกล้องนี้นะ อันนี้ เสร็จแล้วต่อกล้องนี้ลูก
นานี้ครับ ขออีกท่าหนึ่งท่าใหม่ขอท่าไหน
ครับ ท่าอะไรครับ
ท่าอะไร bad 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 ก็ได้ จิ้มแก้มก็ได้
เออเราเป็นคนเท่
ไหนบอกว่าเป็นคนเท่ใส่เสื้อคิตตี้ไปเตะบอลนะ
คิตตี้ก็เท่
เท่หรอ
คิตตี้เตะบอลใช่
เท่จะตาย
เท่จะตุย
เนี่ยเหรอครับ
stop ยังนี้
ครับ
สวัสดีครับลูก อันนี้23
อันนี้ ตรงนี้หน่อยค่ะ